สวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Apex ให้เพื่อนๆได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นโหมดลงแรงนะครับคุณผู้ชมโอเคมาช่วงนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับฝนตกบ่อยๆอาจจะมีไข้ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้มีหวัดมันน้ำลายทุยเหี้ย
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
โอเคเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเล่นในเกม Apex กันก็อย่าลืมเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองกันด้วยนะเพื่อนๆช่วงนี้ฝนก็น่าจะตกบ่อยอยู่นะมีน้ำท่วมหลากก็บ้านใครที่น้ำท่วมอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะกันนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกม Apex กันได้เลยนะครับผมได้โหมด rank นะครับคุณผู้ชมโอเคไปมาโอเคคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ในโหมด rank กันแล้วนะครับผมเอ้ยไม่ใช่อยู่ในโหมด rank ตอนนี้อยู่ในเกมกันแล้วนะครับคุณผู้ชมมา โอเคเดี๋ยวพี่จะกดเป็นโหมด rank เลยโอเค พี่เล่นมาอยู่นิดหน่อยนะ rank ก็ไม่ได้ค่อยได้ลงเลยช่วงนี้ก็เล่นแต่การรันนะครับคุณผู้ชม2คลิปที่พี่ได้ลงไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมฝากไปกดติดตามคลิปที่พี่ลงไปด้วยนะครับการรันนะครับผม part 2นะลงแค่2 part พอเฮียเดี๋ยวหัวร้อน <laughs> มากลับลง rank พี่จะมาเล่นจริงจังนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยก่อนที่จะไปเล่นกันก็กดไลค์พี่ด้วยนะครับเพื่อนๆไปโอเคครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราเลือกตัวกันก่อนนะครับพี่ก็จะเล่นแอชเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆว้าวเพื่อนเรา179 171เบลใกล้เคียงกันอยู่มาด้วยกันปะวะ ไม่น่าจะมาด้วยกันนะ โหฝั่งโหนี่ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อน มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราหาที่ลงกันก่อนดีกว่า
This is a good LZ.
ลงไหนเพื่อนลงนี่เหรอได้
That is an ideal landing place.
ไป go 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 โอ เค
Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock.
โดฮัลโหล มีคนปะวะ น่าจะมีคนอยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวหาปืนก่อนยังไม่ได้ปืน พกเอามาพกเอามา
Round one. Beginning ring countdown. Ring's far. Move fast, folks.
เอ้าทิ้งทำไม
Can't afford to lose anyone.
We're on the wrong side of it.
เฮ้ยแบ่งของมั้งดิเฮ้ยมีอะไรมั่งอ่ะ
Let's reposition here.
เหลืออะไรมั่งเหลืออะไรมั่ง
The champion has been eliminated.
ซองเห รอซองไม่เล่นน่ะ
Champion's gone. Guess they'll give the title to any old joker.
มีปืน อะไรอ่ะ
Let's go this way.
พี่เล่นลูกซองดีไหมครับเพื่อนๆ เอาลูกซองดีกว่านะลูกซองดีกว่า
Enemy spotted.
ไม่เอาละเฮียบวกเลยเจอคน
Serving them a knuckle sandwich.
บ้าหรือเปล่าวะชายเกิดมาจากอะไรตาใบ
Not so fast. Time to bind you.
แสดงว่าข้างหน้ามี คนนะคุณผู้ชมมา
Care package incoming.
บอกเลยว่าบอกเลยว่า
Giving him the chimney.
มีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ย
Knuckle cluster out.
เอาให้แน่เพื่อนเอาให้แน่
Got us a new kill leader. Wouldn't mind saying g'day to him.
เพื่อนมัน mark อะไรวะ <laughs> มันมีคนนี่หว่า หรือว่ามันมีแล้วมันหนีปะ อย่าแช่นานเพื่อนอย่าแช่นาน คนมาคนมาเพื่อน โอเคไป
Contact.
อะไรอะไรอะไร
Cracked an enemy shield. New kill leader.
An enemy landed near me.
Let's put you in a bind.
เจ็บนะเจ็บนะ
Taking fire.
Launching me arc star.
Enemy shield cracked.
โดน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 
Reload.
Up.
Oscar Mike, I'm spotted. Shields are depleted.
หลังเข้าหลังเข้าเฮ้ยหลังก็มีเหรอ
My shields are recharged.
เฮ้ยเราโดนอ้อมเลยเนี่ย มาดึงมาดึงใจเย็นเพื่อน
Here comes the old knuckle cluster.
หลังก็เข้าคุณผู้ชม
These ties are no coffin.
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง สวยเพื่อน
Another squad is on us.
แตกก่อแตกก่อแตก
Back, knuckle cluster firing.
I shattered an enemy shield. Reloading.
Enemy down.
เอามาดิ ทำที่อะไรสัตว์
Down.
อุ้ย เว้ย อุ้ยเชี่ย
I'm under fire.
ใส่ก่อน
Putting a Phoenix kit to use.
Let's go.
สองตีเลย
Drongo over there.
สวย
Cut down an enemy. Give my shields a recharge.
Enemy right here. Clown here.
Already on my mark. Firing for effect.
Airstrike incoming.
The phase tear. Use it.
ว้าว
One less enemy. Picked up our squad mate's banner. Replicator incoming.
go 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 go
Healing. Watch my back. Repairing damages.
วู้ มีอะไรมั่งวะ เก็บมาก่อนแล้วกัน go go
Deploying heat shield. Oscar Mike.
มีคนคุณผู้ชมข้างหลัง
Heal, heal, heal. Taking a knee.
ไหนวะ
Patching up. Enemy far off.
Go to safe zone ไปครับผู้ชมวิ่งเข้าวงเลยกันด่ะ ลิ้นกูพัน ฮู้ โว้ มีอยู่กระสุน
Give me a sec. Recharging shields. Repairing damages. Half the squads are left.
อย่างตึงเลยนะแกเพื่อนๆ ถึงเราคิวไม่ได้แต่เราก็ได้ความร่วมมือ
Come with me, come with me.
ก็ มันจะไปช่วยเพื่อนนะครับคุณผู้ชมไป รอกันบ้างนะจ๊ะเพื่อนสาย
We aren't all in the ring. Do not allow that to compromise us.
เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปก่อนนะเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนวงบีบ ซ้ายยิงกันมันมาก โอเค มีอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะโอ้ โอเค ปืนอะไรอ่ะ ว้าว น่าเล่นว่ะคุณผู้ชม มันน่าเล่นจริงเลย ปืนจาก AirDrop เนี่ย ปืนนี้ผมเคยเล่นในโหมดกันอยู่นะครับ โหมดกันมันก็มีนะปืนเนี้ยแรงนะครับคุณผู้ชมยิงเจาะเกาะแรงมากแต่ว่าต้องโบกระยะได้ดีนะ โว้
Target acquired. There.
Enemy
Yeah.
โอเคโอเค
Launching me knuckle cluster.
Stop stop stop
Enemy at that location.
Launching me knuckle cluster.
Opening fire. Enemy far off.
Shoot the thermite.
โดนปะ
Delivering thermal.
Being shot at.
อุ้ย
Taking fire.
โห
Juicing me shields.
โอ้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  enemy enemy enemy
Enemy there.
Come into the building, come into the building. I'll ult there.
Recharging shields.
โอ้ my god
I'll walk it off.
We're inside the next ring. Superior positioning.
กูจะพูดยังไงดีเชี่ยหนีภาษาอังกฤษยังไงวะ
Check it out. Care package coming in.
บวกไม่ไหวเนี่ย สองตี้ล้อมเราเลยคุณผู้ชม
Here comes the mother load. Launching me knuckle cluster.
Go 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 go
The enemy is here.
โอ้ยมันบอกอยู่ผมบอกมันอยู่
Shooting.
Hey, don't take fight outside the zone.
Changing line.
ปืนนี้แม่งยิงช้าว่ะคุณผู้ชม
Pop in the chimney. Give me a sec. Recharging shields.
เดี๋ยวเราไปอยู่รวมเพื่อนกันดีกว่านะเผื่อเพื่อนโดนเผื่อเพื่อนโดน
Our whole squad isn't in the ring. Correct that misstep.
โอเคเพื่อน
Truth, enemy here.
โอเคมีคนหน่อย ไหนวะ
Being shot at. Stand back, knuckle cluster.
I'm under fire.
Heal.
โว้ว
Unacceptable.
You'll be all right. I gotcha.
เชี่ยแตกมันมาไหมเนี่ยถ้ามันมานี่เราจบเลยนะ
Healing up. You'll be right.
Healing.
ถ้าแม่งมานี่เราจบเลยนะคุณผู้ชมเชี่ยเลือดผมจะหมดหิวทันปะวะ ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่วู้ ปืนแม่งแรงว่ะ
Recharging shields.
หัวแตกเลยเชี่ย โอเค
Knuckle cluster out. Launching me knuckle cluster.
Taking fire.
มาดิ
Target spotted. Far off. Shields are depleted.
Shooting at me. Launching frag.
เพื่อนระวังเพื่อน
Yeah, cod pieces. Motherload's dropped.
เพื่อนกูเจ็บมันนะหิวเกาะก่อนเพื่อน
Got the positional advantage.
Deploying me knuckle.
โอ้โหปิดประตูจังหวะพอดี
In my hand.
ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
Byron.
อยู่ไหนวะ
Enemy there.
Oscar Mike, I'm spotted.
อยู่ในบ้านไว้อยู่ในบ้านไว้ใจเย็นใจเย็น มันน่าจะบ่อยอีกตีนึงอยู่คุณผู้ชม
Knuckle sandwich.
เฮ้ยเพื่อนดูเลยดิ
I shattered an enemy's shield. Reloading.
โดนนะโดนนะแตกแตกแตก กูเหมือนลูกหมาอยู่ในกรงอ่ะแล้วพยายามออกจากกรงแล้วเจ้าของดักไว้อ่ะ
Here comes the old knuckle cluster.
Opening fire.
เฮ้ย
They will be bound.
You'll be all right. I gotcha.
วู้ โดนได้ไงเนี่ยเพื่อน
In progress.
โหย เฮียแอดแม่งเชียเสียเสียเจอเสียเจอ
We're inside the next ring.
On in. Old Painless is waiting.
Stand back.
I'm under fire.
ผมว่าพี่ได้เหรอคุณผู้ชม
Tear through.
โอ้ วู้วงบีบแรงว่ะ
Come on, heal, heal, heal.
เอ้ยเอาออกมาทำไมอะ วู้ จะแตกแล้วอ๋อ
I'm down.
โอ้เชี่ยกูแตก
ขมับแม่ง
วู้ ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะผมขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะขอโทษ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 จากใจเลย ขอโทษคุณผู้ชมด้วย โอเคคุณผู้ชมมา
I think we're
ผมขอโทษจริงๆเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ตะกี้ขอโทษนะครับเพื่อนๆที่ผมเล่นโง่ไปหน่อยอย่าด่าผมนะอย่าด่าผมนะผมลดจริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวลงตรงนี้แล้วกันนะครับ
great, friend.
คุณผู้ชม
Land there.
โอเค โดดเลย
Again? Again.
ว้าลงมาแล้วเว้ยลงมาแล้วเว้ย ปืนข้าอยู่ไหนปืนข้าอยู่ไหนเฮ้ยเสียงอะไรอะซ้ายมือ เจอคนจังหวะนี้กูไม่เอานะเว้ย
3 hours later.
เดี๋ยวนะ ไหนอะ เว้ยล่วงล่วงล่วง ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เหมือนเพื่อนจะเจอคนเลยว่ะคุณผู้ชม เออน่าจะมีคนจริงด้วย
Direct hit.
ซ้ายซ้ายวิ่งอยู่ซ้ายข้างบนน่ะ หนึ่งนะ
Hitting the eject button.
เชี่ยไปบักจนข้างบนเราเปล่าวะ ยังไงดีเรา
Might be something good this way.
เอาเลยว่าเพื่อน
I am taking fire, friends.
Go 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 go
Cutting a phase tear.
Thermite grenade out. I am taking fire, friends. Mark.
Shooting.
Recharging shields.
ไปช่วยเพื่อนก่อน
Cracked an enemy shield. Enemy down.
โอเคเพื่อนโดนคุณผู้ชมสวย
Giving my shields a recharge.
Bound by my hand.
สามปะ
Charging up my shield. Here I go.
I'm under fire.
โอ้ยสองตัว
Shooting at me. Enemy
วู้
down.
กูมีเกาะแล้ว
Recharging shield.
ตาย
Recharging shields.
ซ้ำก่อนซ้ำก่อน ซ้ำแล้วค่อยหิวเกาะ
Enemy killed. Repairing damages.
ซ้ำเกาะก่อนเว้ย ตายป่ะตายป่ะตัวเดียวเองสวย
That was the last of that squad. Hell yeah.
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
Reloading.
ไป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 
Mira, open supply bin over there. 1 minute. The ring isn't far.
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนคุณผู้ชม ระวังนะเพื่อนระวังนะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนโดนคุณผู้ชม
30 seconds before the ring close. Enemy in the distance. Blinding them.
ถอยก่อนถอยก่อน
Pitiful.
Ready ready ready
Allowing themselves to be caught.
go
Tearing away.
หนีไปไหนแล้ววะ ฝั่งนี้ปะยานปะอยู่ยานปะ เรื่องล่างเหรอ หายตัวหายตัว go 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 go
Over there.
Ideal.
เฮ้ยเพื่อนจะลุยเดี่ยวข้างล่างเหรอ
Yo, we should def check out that care package.
ไหวเหรอเพื่อน
Enemy at that location. Opening fire. Target acquired. There.
Go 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 go.
Taking fire.
Target spotted. Far.
Go go go.
Replicator incoming, friends.
เดี๋ยวผู้ชมไปช่วยเพื่อนก่อน เฮียแม่งยิงกันตรงไหนวะ แม่งบังว่ะ
I am down.
Target spotted.
โหยตีหนึ่งมาเฮีย
Second squad. Adjust your Tearing away.
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้นะสู้ไม่ได้
45 seconds until close.
บินได้วะโอเค ตาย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 
An entire squad gone.
มันต้องเข้าวงว่ะเพื่อนๆ
Focus. Plan.
ทำไงดี
Move. 30 seconds.
3 hours later.
แต่เหมือนมันจะยิงกันข้างหน้านะคุณผู้ชม จะบอกนะว่า airdrop นี้ไม่มีใครเก็บอะ อะไรอะ เกาะปืน อะไรวะ น่าจะแรง มีคนว่ะคุณผู้ชมมีคน
Come on, there's only 10 seconds. I'm under fire.
สัตว์มาดิ3 รุม 1คุณผู้ชม เฮ้ยคุณตี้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  ไปแจมตะกูจังหวะนี้
Phase tear ready.
คุณตี้กันพี่ก็ขอไปแจมนะครับ น้อง
Taking fire.
โอ้ยโอ้ย เชี่ย
One squad left behind.
โอ้โห แม่งเห็นผมก่อน โหคุณผู้ชมพี่แตกเลยแม่งเอ้ยไม่น่ารีบเลย <laughs> พี่ไม่น่ารีบเลยนะครับเพื่อน เนี่ยผลของการที่เรารีบเกินนะครับเพื่อนๆแตกเลยแซ่บ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับคุณผู้ชมพี่ก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาดึกมากแล้วคุณผู้ชมพี่อัดคลิปดึกอยู่นะก็เดี๋ยวเราไปเจอ EP หน้าหรือว่าคลิปหน้าได้เลยว่าพี่จะเล่นเกมอะไรนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอโทษที่พี่เล่นกากนะครับเพื่อนๆขอโทษที่พี่แบบว่า ทำพลาดไปหลายๆอย่างนะครับก็เดี๋ยวค่อยพัฒนากันต่อไปนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าได้เลยนะครับผมคำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
Call me offensive even though yo, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for.